ไอ้นี่ใช่หรอ เฮ้ยมันวางมันวางมันวางเฮ้ยมันวาง ตอง มองอะไรอ่ะ
Last player standing.
นี่ไง
ไม่
นี่ไงเนาะเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวยืนดูว่า เอา
ลองดู
คือเราสิพวกเราสิ
ไอ้เหี้ยตอง จะทำอะไรอยู่วะ
แคมไฟอะ ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ย
เอาตอง
เออ
เอา
โอ้
เหี้ยอะไรอะ
<laughs> เฮ้ยเซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
skin แชมเปี้ยนสวยปะ
ใช่ ฮะ <laughs> แชมเปี้ยนนะ
skin แชมเปี้ยนเลย
นั่นน่ะหรือคือแชมเปี้ยน Watch them run. Watch them run. โดนยิงหลัง เอ้า ไอ้เหี้ย สวยตองเอาปืนเอาปืนเอาปืน
<laughs>
นะดูบ้านดูบ้านแป๊บนึงนะให้ดู
อืม
แล้วเลสมันก็ไม่เตือนกูเลยนะดูมิดที่กูอะ
ครับ
Healing, please. Healing, please. Healing, please. No. Healing, please.
Defenders win.
ไอ้เหี้ย มันเห็นกูหมดเลยเนี่ย
Spike planted. One enemy.
<laughs> เป็นผีผีบังผีบังไม่ให้เห็น
เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้ม
ในแสงธรรมนะ แสงธรรมจะนำพาสู่ความสงบสุข เมื่อแสงธรรมนั้นได้เข้าสู่หัวใจท่านแล้วท่านจะมีความสุข อย่างเช่นปัจจุบันและนิรันดร์กาล
สาธุ
จงสรรเสริญใน พระเจ้า แห่งอีเวอร์โนที่ผู้บรรจงทรง
ด้วย เหี้ย
อนุทานแก่ปวงประชา
เราออกไม่ได้พี่
จงถือกำเนิดใหม่ในนามของพระเจ้าและ
เราออกไม่ได้
ไอ้ทิ้งเราไอ้เหี้ย
Need healing.
No, thanks.
Another one.
Pikachu.
Who does Pokemon?
Yeah.
Neon.
Pika Pikachu.
Nice.
พลัง
โอ้ยโอ้ยเกินปุยมุ้ย
เกิน
นั่นเหรอ
Placing swarm grenade. Keep it cool.
อีเดี๋ยวดิมึงสิอีกระเทย
กระเทยมึงสิกระเทย
Yeah, I'm a girl too. Are you a girl, Viper? I am a girl.
มึงอะจอมืด
มึงอะไร
กูไม่ใช่มึงนั่นแหละ
Ten seconds left.
โดดตามเขาทำไมเราอะไรวะเนี่ย
What the fuck? What the one tap do you save for? Shit. Nice, eh? You're so cool. You're so cute. You're beautiful.
Thank you.
Thank you.
น่ารัก I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Girl
เป็นไรเนี่ย
ในใจ
I'm a Barbie girl.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Match point.
คนอื่นร้องเขาไม่เป็นไรนะแต่ไอ้นี่ร้องอะน่ากลัว
อันนี้เป็นแฟนกันเหรอคะ
ครับ
ว้าวน่าอิจฉาจังเลยค่ะ
เฮ้ย
สู้ๆครับ
โอ้โห
เฮียนะ
แรงมากแรงมาก
แรงมากไม่ไหวแล้วไม่คุยด้วยแล้ว อยากบอกว่ามีส่วนลดมาให้ทุกคนด้วยนะคะ เพียงแค่ใช้โค้ด MARUTONGFEB10 ที่ร้าน Kusunn ก็จะลดเพิ่มทันทีอีก 10 บาท ถึงแม้ปกติจะราคาสุดน่ารักอยู่แล้วก็ตาม แล้วก็โค้ดนี้นะคะใช้ได้กับทุกเกมในร้าน Kusunn เลย เพราะร้าน Kusunn รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วงราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ ยังไงก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ เขาจะได้จ้าง Marutong ต่อขอบคุณค่ะ การมันจะเป็นกลมๆแล้วเป็ดก็แบบป๊อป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 เป็ดป๊อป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 ป่ะป๊อปป๊อปป๊อป
เตวันแย่ยังเป็นที่ทำให้เราอารมณ์ดีอยู่เฮ้ย
One enemy remaining.
สวยสวยตองสวยอะกับตายอะถ้าตองช่วยไม่ทันทุกยาขอบคุณนะ
เป้าเป็ดอภินิหารเป้าเป็ด
เออป้อมเป็ดเอ็มบอทอะ
ในสื่อในสื่อแชมบีในสื่อใน
บีแชมบี
ในซื้อแชมปีในซื้อ
Welcome.
โอ้ย
Enemy remaining.
เดี๋ยว
You.
ในไทย
ในไทยในไทย
Wow. Oh, girls. Oh my god.
Can you revive me? Thank you.
ไม่นะ origin กูไวเปอร์มี origin เหรอไวเปอร์ you have one dog skin เย้ กูได้แล้วเฮ้ย skin ไวเปอร์กันทั้งเกมเอาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาวะ
อุ้ย
ได้เลยวะ
Thank you.
เฮ้ย อยากได้ เอาก็ได้ ขอ เย้
พี่เห็นจังหวะที่เขาจะแบบหลบวีนแล้วโยนให้เราอะ เอาปืนเนี่ยดันอะคิดดูดิจิตใจกล้าแข็งขนาดไหนอะเฮ้ยมีมา
โอ๊ะ เกินปุยมุย
โอ้ยหลัง
นวดอ่ะนวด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  นวดนวดจุบ
เดี๋ยวนะมีน
จ้ะ
รอเลยเนี่ย
วอเอะเอะ วอเอะเอะ
สีฟ้าแล้ว
One enemy remaining.
โป้งโป้ง เอาเลย
Player standing.
เด็กอีกนาน มันก็กลมเนาะ
เกมเหี้ย โคตรอ้วนเลย
Last player standing. Spike planted.
โอ้ย เกินปุยมุย
นี่อยากนวดอยากนวด
นวดนวดนวด
นวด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 บริการนวดมา
นวด
ถ่ายรูปกันสักหน่อย
นวด
เซชีด ไอ้มีคนบังเตอร์แบบไม่ใช่
ขัด
เราไม่ใช่
ขัดขัดขัด
ขัดปืน
ขัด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 
กระสุนดิบ ปืนอื่นค่อยไปหยิบภาพก็จะเป็นแบบ
ทำไมต้องยักคิ้วข้างหนึ่งด้วยอ่ะ
คนมันหล่อครับวัยรุ่น
ไอ้ยูซิยูโอ๊ยไป
We are indeed moving.
อินเดีย
รอเรียนรอเรียน
ไปรอเขาอะมาเราชุบทันทีเลย ไม่เอาอัตรารอด เอาอัตราชุบ
เอาอาจจะชุบเอาเน้นชุบเน้นชุบไม่เน้นรอดเน้นชุบไม่เน้นรอด
วิชาโอ้ยเฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยวผิด
ก็ไม่จะแบบว่าเหมือนกล้องเอาไอ้เฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่ขอการปืนเนี่ย
One enemy remaining.
โอ้
Attackers win.
โคตรหล่อเมื่อกี้ให้คนละมีดนะครับน้องๆโคตรเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มีน้ำแดงเลยกินน้ำส้วม
ส้วมมีน้ำส้วมนั่นได้กินน้ำแดง
City baby girl.
Do not fight.
Nashay be.
เขาเรียกตอนที่รักเลยนะ
ขอเร็วขอเร็วขอเร็วพูดเพราะๆพูดเพราะพี่จอมครับผมขอนะครับ
เฮีย
เราขอไอ้นี่หน่อย Vandal ได้ปะ
เร็ว
ขอเราหน่อยดิ
Vandal
พูดดีๆหน่อย
มายังไงเนี่ย
ฮะ
พูดดี
เอาของใครอ่ะ
ไม่ซื้อเองดีกว่า
ๆเลือดเราทีเดียวก็ตายแล้ว
สามารถดู TikTok หรอ มา
เก็บได้แล้วนะ
นี่มันการสู้แบบไก่ชน
มาสู้ไก่ชน
กระตากกระตากกระตาก
เฮ้ย
Here. Deleted. Weapon here.
One enemy remaining.
เข้าไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโลเอาโซโตอะไรวะ
This is a
ไปแล้วอย่ากลับมาโซว่ากูไม่ให้มึงมาเฮ้ย
Where is everyone?
อะไรวะน่ะเป็นอารมณ์โตช่วยด้วยช่วยด้วย
Pick me pick me up.
Remaining.
มีปืนไหม
มีมี
ฮะ
One enemy remaining.
ตอง
ตองเหรอ
ตอง
ต้องทำอะไรวะ
ขอบคุณนะตอง
One enemy remaining.
เอ้า
Reload.
Oh shit.
Spike down. Attacker spawn. Last player standing.
Easy อะเฮ้ย เข้ามาแล้ว
Hello.
มาตองมาตอง ติดแถบอยู่แล้วเลย
Last player standing.
โล
Planted.
โยกโซฟอะ
Joke's over! You're dead! One hiding.
เรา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 
Attackers win.
Back to my workshop.
GG guys.
Much to be done.
สวยมากเลยอ่ะจริงวะ เอาว้าวแล้วไซเฟอร์ตัวตึง
ไม่ได้แอดวานเลยอ่ะ
ไว้แหละ
โอ้มาเลย
ไว้ช่อง
คนนี้เขาแข็งแกร่ง
คนเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
ขาดเลยคอ
โอ้ลุมลุม
โอ้เข้า
บ้านแบบ
ดิ
อุ้ย headshot headshot
จับมือหน่อย
เฮียแทบตาย
จับมือ
ช่วยด้วยเอาครับ โดน โดนมด
โอ้มีนั่นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรีบแปลกๆเลยอะ
เฮ้ย เกินปุยมุย
มุยมุย
จกข้าวเหนียวเรียบร้อย สวย
Spike down. C.
ไปไหม ไปเถอะ
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
เก่งจังวะ
เอาแผลได้ปะหลอด
เอาเลย นี่ไง
ลองเล่น นี่ใครดีโยรุไป
First game
เป็นไงเท่สุดๆ โคตรเท่เลยหล่อตะก้าจริง
No.
เช่าห้อง
จะ
Enemy remaining.
เก็บให้เราเก็บหมูบินให้เราหมูบินให้เราเอ้ยดิเวอร์
แต่ว่ามีริเวอร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของทุกอย่างที่ให้มาค่ะ
ข้าวทุกจานอาหาร
ขอบคุณที่เลี้ยงดู marutong อย่างดิบดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกจานอาหารทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะนวดให้ค่ะนวดให้ ใจขอบคุณ
อยากได้ริเวอร์ไหม อยากได้บอไม่ให้เว้ย อยากได้บอไม่ให้เว้ย เอาอะจิตวิญญาณ
Last player standing.
Bravo.
บาโว
Well done.
สุกกำลังดี well done กำลังพอดีแซบเลยนี่เมื่อกี้อย่างโหดนะอย่างตึงไหลตึงหมดแล้ว
จริง
ไหลตึงหมด
ไหลตึงแล้ว
ไม่นวดได้ไหมอ่ะเติมให้สองที
ไหลตึงหมดแล้วนี่คือใคร
มีแน่
ไม่เราตั้งเป็นไอ้นี่วงกลมอ่ะ
นี่ก็ได้นี่
โอเค โอเค
เอาจริงมีดไม่โดน
One enemy remaining.
อ้าวได้รับโอกาสที่สองอ้าว
Someone is A.
ถ่ายรูปกันหน่อยตอง
เซชี
เอ๊ะเซชี
เซชีคิดว่าไม่
One enemy
ใจ
สวยตอง
remaining. Spike down B.
ร้องไห้